กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่อง pume thailand กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Huggy Wuggy นะครับ จาก Poppy Playtime ก็ มาในรอบสองนะครับ รอบนี้แบบอัปเดตใหม่นะครับ รอบนี้ Poppy เอ้ยไม่ใช่ Huggy ไม่เหมือนเดิมนะผมเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันสองซึ่งเออคลิปแรกก็เออนั่นแหละก็ผมรู้สึกว่าหน้าตามันแปลกๆนะครับ ผมก็เลย อีโว ให้มันกลายเป็นเวอร์ชันสองนะครับ ซึ่งสวยกว่าเดิมซึ่ง มาแล้ว นะครับ นี่ นี่ครับเวอร์ชันสอง เป็นไง หน้าตาเหมือนไม่เหมือนตัวเก่านะ ผมว่าว่ามันสวยไปเยอะเลยอะนะครับ เพราะตัวเก่ามันหน้าตาแปลกๆผมไม่ค่อยชอบเลย นี่ รอบนี้เหมือนจริงกว่าเดิมนะครับ นี่สูงมากเลยนะครับ สูงเท่า Siren Head เลยนะ เอ้ย เออ นั่นแหละ สูงเท่า Siren Head เลยนะครับ ตรงนี้สูงมาก สูงเท่า Siren Head ที่ผมเคยปั้น ในกะในคลิปรีวิว Siren Head น่ะ เออ ตัวนั้นน่ะ Siren Head นั่นน่ะ เป็นตัวที่สูงที่สุดแล้วเว้ยที่ผมเคยปั้นมา แล้วตัวนี้ก็สูงเกือบเท่าด้วย เป็นอันดับสองเลยอะ ที่สูง ที่สุด เป็นดินน้ำมันที่สูงที่สุดอันดับสองเลย รองจาก Siren Head เพราะ Siren Head นี่มันแค่นั่งยองๆนะ คือแบบ งอเข่านิดนึง แต่ถ้ามันยืดมือแบบแบบ เข่ามันไม่งออ่ะ แล้วมันยืดแบบตรงๆบอกเลยว่าสูงกว่านี้อีก น่าจะประมาณ ประมาณนี้ได้มั้ง Huggy Wuggy นะครับ ซึ่งผมเคยทำไปแล้ว ในคลิป เอ่อ รีวิวดินน้ำมัน Huggy Wuggy ใช่ไหม จาก Poppy Playtime ใช่ไหม เออ นั่นแหละ นะครับ ผมขอบอกไว้เลยนะครับ ว่า มันจะมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ใช่ ดินน้ำมันตัวใหม่ใกล้จะมาแล้วนะครับ แต่ว่า รอประมาณสักสัปดาห์นึงก็พอนะครับ เดี๋ยวค่อยลงคลิปใหม่ ล้อเล่น ไม่ถึงสัปดาห์หรอก วันเดียวก็พอนะครับ ก็คือ มิส เอ่อ มิสฮักกี้ เอ่อ เอ่อ Huggy Wuggy มันเป็นแบบผู้หญิงอะ่ะ เออ ที่ผมเคยเจอนะ ว่าผมเห็น เอ่อ เอ่อ ยูทูบเบอร์พวกช่องปั้นดินน้ำมันเนี่ย มาก็หลายคนแล้วนะครับ เพราะว่า มันมี Easter egg ด้วย ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือ Easter egg หรือว่ายังไงก็เถอะ ในเกมของ Poppy Playtime น่ะ เออ ตอนที่เราจะเดินไปตรงห้องโถงตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันจะมีป้ายของเออ ตัวแบบฮักกี้ตัวเนี้ยแหละ แต่เป็นแบบสีชมพูแบบตัวผู้หญิงนะครับ ซึ่ง ก็ เขามีคนมาดัดแปลงคนแรกก็เป็นช่องเอออะไรไม่รู้นั่นแหละ ช่องปั้นดินน้ำมันนะครับ ก็เป็นแบบ คนฝรั่งนะ เออเสร็จหนึ่งคนแล้วก็ใหม่คนนะครับ ก็ อีกคนก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะได้ปั้นไหมเพราะว่าสองช่องนั้นเป็นช่องที่แบบดังมากนะครับ ช่องดังมาก คนติดตามเป็นล้านๆแล้วนะครับ ซึ่ง มันมันไว้ใจได้ไหมอะนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่านะ chapter สองอาจจะเป็นไอตัวมิสฮักกี้อะไรนั่นน่ะ อาจจะเป็นไปก็ได้นะครับ ตัวสีชมพู เออ อาจจะมาแก้แทน แทนเอ่อฮักกี้นะครับ เพราะว่าฮักกี้ก็ ตายแล้วนะครับ เพราะว่าตกเอ่อตรงนั้นน่ะ ตกหลุมตายไปแล้ว โอ้ชีวิต ผมโคตรชอบเลยหน้าตามันน่ากลัวมากเลยเอ้ยปิดไฟปิดไฟ ผมปิดไฟก่อนแป๊บนึง เอามา แล้วก็ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับ นี่ฮักกี้แบบตัวปิดไฟนะครับ ก็น่ากลัวมาก นี่ นะครับ ก็ ผมพอนึกถึงฮักกี้แบบตัวสีดำๆนี่ผมนึกถึงฉากในตำนานเลยนะครับ ของ huggy wuggy เนี่ย ซึ่งใครก็ชอบกันนะครับ ผมชอบดีไปตอนนั้นมากเลยที่ยูทูบเบอร์ที่เขา gaming เขาเล่นกันอะ ฉากมุดท่อในตำนานนะครับ โคตรโหดเลยโคตรน่ากลัวมากครับ ถ้าผมได้เป็นแบบคนจริงๆที่อยู่ในนั้นนะนะ ผมฉี่ราดไปตั้งนานเลย โอ้โหโหดมากน่ากลัวสุดๆเลย โอ้ท่าท่ามุดมันน่ากลัวมากเลยนะครับท่าบุบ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 อะ อ่าตัวมันดึกดื้อด้วยตรงแขนกับขาเนี่ย นะครับ แล้วดูน่ากลัวมันนะดูดิมันมืดมืดโอ้โห ผมไปเปิดไฟก่อน เดี๋ยวมา มันมืดเกินมองไม่เห็น คุณไม่ผมไม่ได้อัดโลนี่กลับมาแล้วนะครับ แบบเปิดไฟ ก็ถ้าได้ยินเสียงฟ้าผ่าหรือฟ้าร้องอะไรนี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อตอนนี้ที่ผมอัดตอนเป็นฝนตกนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีเสียงฝนตกมากระทบด้วยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ว่าทำไมคนคนอื่นเขาจะถามกันว่า เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่ ลงคลิปก่อนหลังฝนตกหรือก่อนฝนตกก็ได้ดีครับ ก็ ผมจะอัดตอนเนี้ยมีปัญหาไหมผมจะอัดตอนเนี้ยมีปัญหาเปล่าฮะอืมนะ นะนะครับ ก็ ทำไมไม่รู้ผมอยากมันลงลงตอนเนี้ย ซึ่งไม่รู้มันได้อรรถรสอะไรนะครับ เย็นๆดีผมชอบตอนเย็น นี่ อาจจะมีตัวที่สองเข้ามานะครับ เป็นตัวอะไรไม่รู้เออ ว่า ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง pume thailand เยอะๆกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง pume thailand กัน อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายให้ดูหน่อยเร็วฮักกี้ บ๊ายบาย